หัวหน้า
ฉันรักพ่อ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อหล่อมาก เพราะพ่อหล่อมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อทำตัวตลกมาก เพราะพ่อทำตัวตลกมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ และพ่อก็รัก
ค่ะสวัสดี หนูชื่อเด็กหญิงบุญรักษาศรีพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้จะมานำเสนอคำในมาตราตัวสะกดแม่กก ซึ่งมีกอไก่เป็นตัวสะกด ให้เพื่อนๆอ่านตามดิฉันด้วยนะคะ ซัก ฟัก ทัก กัก
ค่ะพบกับพวกเราสามสาวพราวเสน่ห์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุดาพรสุขประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพิศราสุภาวหาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิลาสุมาลุค่ะ ชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองโรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมอะไร วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรม เพราะรักจึงบอก มีอะไรบ้างล่ะ มะพร้าว ดื่มน้ำมะพร้าว ทำให้ผิวสดใส สร้างคอลลาเจน ชะลอการ เกิดริ้วรอย และ บำรุงเส้นผม มะม่วง มีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันไข้หวัด ช่วยบำรุงสายตา มีใยอาหารสูงช่วยในการขับถ่าย แอปเปิ้ลมีคอลลาเจนที่ดีต่อสุขภาพผิว ช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย มะละกอช่วย ให้เรื่องขับถ่าย ได้ดีสะดวก ส้ม อุดมไปด้วยวิตามินซีหลากหลายอย่าง และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย และ ทำบำรุงผิวพรรณ สตรอเบอรี่ บำรุงสมอง และบำรุงสายตา อุดมไปด้วยวิตามินซีที่มีประโยชน์ต่อเหงือกและฟันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอภาษาถิ่น ฟักทองภาษาถิ่นภาคอีสานเรียกว่าบักอื้อเพื่อนๆพูดตามนะคะ บักอื้อ
บากอื้อ
ฟักทองภาษาถิ่นเหนือ จะพูดว่า บ่าฟักแก้ว เพื่อนๆพูดตามนะคะ บ่าฟักแก้ว
บาฟักแก้ว
ส่วนฟักทองภาษาถิ่นใต้เรียกว่า น้ำเต้า เพื่อนๆพูดตามนะคะ น้ำเต้า
น้ำเต้า
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสองมานำเสนอภาษาถิ่น มะละกอภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าบักฮุง เพื่อนๆพูดตามนะคะบักฮุง
บักฮุง
มะละกอภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าบักกล้วยเต็ด
บักกล้วยเต็ด
ส่วนมะละกอภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกว่าลอกอเพื่อนๆพูดตามนะคะลอกอ
ลอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มสามจะมานำเสนอคำภาษาถิ่น สับปะรดภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าบักนัดเพื่อนๆพูดตามนะคะบักนัด
บักนัด
สับปะรดภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าบักนัดเพื่อนๆพูดตามนะคะบักนัด
บักนัด
ส่วนสับปะรดภาษาถิ่นใต้เรียกว่ายานัดเพื่อนๆพูดตามนะคะยานัด
ยานัด